กับอาการที่มันมากไป กับอาการที่มันมาก
ไปของฉัน
กับอาการที่มันมาก ของฉัน อ่ะเอา C ก่อน
รู้ใช่ไหม
เธอไม่เคยพอใจ
C G ใช่ไหม
กับ R C กับ R A minor
อันนึงกับหรือ R
กับ R เอ้ยกับ R การคำว่าการ A minor การที่มันมาก
การ มากไป
G
G ไปใช่ไหม ของ
ของ F ของ F ของฉัน F F
F ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ของ ไม่ F คือฉัน F รู้เธอไม่เคยจะรักกัน C แล้วก็ G รักรัก รักกัน
แต่ฉัน
ก็ยังห้ามใจไม่ไหวซ้ำเหมือนเดิมแต่
แต่ A minor
ฉัน A minor
ฉัน A minor
ห้าม G
ห้าม G
F
Y F โอเค
โอเค
ไว้
ไว้ ไม่
ได้คอยมารัก
ได้ขอไม่ได้ ไม่
ไม่ได้ขอไม่ได้คอย
ได้
คอยมารักไม่ได้ขอความสนใจ
แป๊บนึง ใจไม่ไหว ไม่ได้